ฝูงนี่โลอะไอ้แจ็คเอ้ย ฝูงนี่โลอะ โลอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวหนึ่งตัว โยกโยกโอ้สอง สองสอง โดด โอ้ว่าจะกระโดดเว้ย ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลย สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ วันนี้ก็มาลุ้นเซียนยอท้ายเขื่อนป่าสักคือเก่าละครับ น้ำในเขื่อนก็เอ่อขึ้นเรื่อยๆครับบ่อนี้น่าเป็นบ่อที่ว่าอยู่สูงที่สุดใน บริเวณท้ายเขื่อนแล้วครับ น้ำก็เอ่อขึ้นหลายละ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เซียนยอสิหมานบ่หมานมาทั้งหมด4เซียนยอครับมื้อนี้ มาแล้วเซียนแจ็คอะ เอาแจ็คคือได้ปลานิลวะ ประเดิมแล้วครับเซียนแจ็ค ปลานิล โอ้น่ะจู้ล่องพุ่น ฟากต้นแก่พุ่น เซียนยออยู่คนละมุมครับ มีลาอยู่พูนไกลพุ่น ว่าได้ ปลานิลปากแดง2ตัวแล้วเสียงว่า ตัวแรกครับปลาตะเพียน เปลี่ยนหมายแล้วครับเพราะว่าพอถึกปลา หมายแรกผ่านไป นี่แหละครับ สิ่งที่ขอเตือน สำหรับเซียนยอนะครับ แตนครับเต็มเลย ต้องระวังครับ ตามริมแม่น้ำต้นไม้ตามต้นไม้ต้อง สำรวจก่อนลงนะครับ แตน เต็มเลย ปลาหมายที่2ครับ เด้เด้เด้มาแล้วมา แล้วครับอันนี้ประเดิมหมาย2 นิล ตะเพียนก็ดี ศูนย์ได้เลย ศูนย์ปลากระเดิด โอ้ปลาขาว ครับรุ่นต่อในหมายที่2 ยกยอก็ รุ่นไปซ้ำนี่แล้วครับปัดลงไป ก็ประชุมยอครับดูดอกครับว่ามีบ่มี กุญลาได้ป่าใหญ่เดี๋ยวโอ้ปลากระเดิด <laughs> ขาวกลากเต็มจอเลย มาแล้วตัวที่2 ปลาเวลาปลากระเดิดตัดออก โดด ตัวที่3ครับ นี่ยังวันพอปลาฝูงนะครับ โดนมาให้เห็น ยกลุ่นไปเรื่อยๆซ้ำนี่แล้วน้ำขึ้นน้ำขึ้นหลายครับหาหมายยากแล้วครับช่วงนี้ หมายที่2ก็คือครับ หาหมายต่อครับ รุ่นต่อหมายที่3ครับ หมายที่2ได้ปลา 4-5 ตัว โอ้เวลาจับปลาขาวเดี๋ยวกัน หมายที่2ก็ได้ แยกได้2ตัว
สามตัว
ได้3ตัวได้ปลานิลตัวหนึ่ง ยังได้ 4-5 ตัวอยู่ปลานิล
คันยังปลาขาวโอ้ยเป็นลงควันเขาตั้งกัน
รุ่นต่อหมายที่3ครับมือนี้ มาแล้วเดิมนะครับหมายที่3หมายที่3 4ตัวเลย4ตัวเลย ออกหูขาด ตั้งตัวแล้ว4ตัวคนละป่า ไปครบบ่ เดิมแล้วครับหมายที่3 4ตัวเลย ครับเซียนใหม่ยายไร มาแล้วปนินแต่ จะตักน้ำไหมเว้ย มาตั้ง3หมายเหรอ เจ็บ ถ่ายสุด ปางเจ็ด ลูกปนินแต่ อย่างครับ ลมพัดย้อแต่จุ เพี้ยนหน่อย ลมแห้งครับอยู่ด้านนี้ก็ต้านลมพอดี แห้งสุด ปลาอะไรชูนปลาอะไรชูน ว่าเป็นปลานั่นนะมาแล้วมาแล้ว ปลานินปลานินปลานิน สวยสวยสวย มาแล้วมาแล้ว ลมแห้งครับด้านยก สู่ลม ว่าถึกป่าได้จุน ศูนย์ยุกยุก นิดหน่อย ออกครับ
ป้าคะมันยกก็ได้ก็ได้
แจกเถยแล้วครับ เพียนหนึ่งตัว เขย่าแห้งๆ สู่คลื่นไปทั้งนี้นะครับ หาไม้ยากแล้ว น้ำเริ่มไหล ตัดสียุกๆวะ สีซุนๆ หนึ่งตัว รอนานมาก เกาะเตะ ตะเพียน ยก ไม่ได้ปลาใหญ่ เดี๋ยวตัวมัน เอ็นปลานิล สองตัวด้วย สองตัวครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตัว เยาจุ ปลา โอ้ ปลาขาว ปลาขาว ขาวฟู สร้อย ปลาสร้อย สร้อยปลากระบอก สร้อย ปลาสร้อย ฝูงนึงครับ ไม่โดด มันคือบ่โดดวะ น้ำเงียบ บ่ถืก ปลานิล ปลานิลสวยๆ ฝูงนี่แหละว่าเล่นนะ สองตัว <laughs> ขาแข็ง ปลาสร้อยครับ ปลากระบอก
วิ่งเข้าไปหลายตัวแท้ เข้ามาหลายตัว
แค่ตัว ตัวนี้ปลาขาวหัวแข็ง สามตัว เกาะเตะ เตะปลา นี่ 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 มาแล้ว ปลานิล โยก นึกว่าแต่มันเกาะ นึกว่าแต่เกาะไอ้นี่เว้ย เกาะหญ้าเว้ย เลยที่ออก ปลามันลงถุง อุ้ยปลาขาวปลาขาวปลาขาวอู้แตกจากเลย อุ้ยออก ฝูงใหญ่เลย ใส่กับปลากระบอก ฝูงนี่โลอ่ะแจ็คเอ้ย ฝูงนี่โลอ่ะ โลอ่ะ โลฝ่าโลฝ่า ยกยอเกือบก็ขึ้น สร้อยครับ ออก ฝูงใหญ่ <laughs> ใช่ลูก ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่เลยแจ็ค ปลาขึ้นโอ่งปลาตัวใหญ่ ยังบนเบิดเด่น มาแววมาแววมันคือจากอยู่เนี่ยเนาะมือเขามาเนาะ ขึ้นมาบ่ฮอดเอง น้ำนั้นบ่ทันไหล คือที่ยืนได้คักกว่านี้อยู่ น้ำยังบ่ทันท่วมตรงนี้
บางคนมันเงินไงเว้ย ยอวืด
ปึ๊บ มาบ่ทันหมู่แต่ตัวนี้ มาอีกแล้วหนึ่งตัว มาบ่ทันหมู่ หาหมู่บ่พอ อะไรชูนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวหนึ่งตัว โยกโยกโอ้สอง สองสอง ตัวงามนี่แหละมาแต่เทีย เป็นโอ่งซ้ำเนี่ยเป็นตัวงี้ๆแบบ สี่ตัวโล อะไรอุ้ยออกไปซ้ำเพี้ยน อุ้ยอุ้ยช่วยมาแล้วมาแล้ว สร้อยสร้อย
โมกัน
ฝูงหน่อยฝูงใหญ่บ่ทันมาฮอดเดิน อย่าง
เว้าอยู่แล้วก็บ่พากัน
เขย่าโอ้ปลาไส้ตัน เขย่าแห้งๆด้วยสร้อยไส้ตัน
ว่ามัน มา มันเคยขาดมันขาดบ่ค่ะ
สร้อยไส้ตันครับ ปลาลูซ่า เรียกไม่เหมือนกัน เขย่า เขย่า อุ้ย โดดแล้ว โดดแล้ว จะจักโต เขย่าแฮงดิ <laughs> สามตัว อุ้ย ว่าจะฝูงใหญ่ จะฝูงใหญ่ไป ตึกตัก ตึกตัก ขุยหลาม ตัวเดียว สร้อยขุยหลาม ขาโยกเก็บเบิดละ โดนซ้ำ มาอีกแล้ว กี่ตัว ปลาสร้อยโดดแล้วครับ สี่ตัว ห้าตัว มีตะเพียนด้วย เพราะเขย่าแฮง ตะเพียน ตะเพียนน้อยก็มี ออกแล้ว ยังจุ โดด โอ้ ว่าจะปลาโดเว้ย ใหญ่ ปลานิลใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่เลย ใหญ่เลย ไปแล้วตัวครึ่งโลแจ็คเลย มาแล้ว โอ้ มัน สร้อยไส้ตันหนึ่งตัว มาตัวปลาโดใหญ่เว้ย ยบยบ